สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผมสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้นะครับ ผมสิมาขอแนะนำแบ่งปันความรู้ ในการลับ โซ่นะครับ ของเลื่อยยนต์นะครับ มีเทคนิควิธีลับจังใดนะครับก็หลายครูบาอาจารย์ระดับเซียนเพิ่นก็สิพ่อฮู้ผู้เก่งเพิ่นก็เก่งนะครับ แต่ว่า ผมก็มีความรู้ คือกันนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่เก่งแต่ว่าก็ พอสิแนะนำ นะครับ ผู้บ่รู้ได้ อันดับแรกนะครับ ในการลับโซ่เลื่อยยนต์นะครับ อันดับแรกก็คือ นี่ครับ ให้ตึงนี่ครับ เนี่ย ให้ตึงโซ่นะครับ ให้ตรง ตึงโซ่เขา ให้มันอิสระจักน้อยนะครับ อิสระจักน้อย นะครับ จากนั้นก็ล็อกครับ ล็อกไว้ นะครับ ล็อกไว้ นี่ครับ ล็อกไว้ ล็อกแล้ว นะครับ ขันให้แน่นแล้วก็ล็อกไว้นะครับต่อมาบัดนี้ครับ การวางเลื่อยบัดนี้ครับ การวางเลื่อย ให้ ฟันของเลื่อยนี่ครับ ฟันของเลื่อยเห็นบ่ครับนี่ ให้อยู่ในระดับสายตา เอา ส่วนมากก็สิ ฟันเลื่อยนี่สิต่ำกว่าสายตาเฮาเลยครับ ให้มันอยู่ระดับสายตาครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งครับ ผมนั่งจังได นี่ก็คือฟันเลื่อยครับ อยู่ทั้งโต๊ะนี่นี่ครับ อยู่ทั้งโต๊ะนี่แต่ว่าผมนั่งใส่บัดนี่ พี่ครับพี่ ผมนั่งอยู่พื้นพี่ได้ละครับ นะครับ คือให้สายตาเฮานี่ อยู่กับคมเลื่อยเลยครับนี่เฮาสิได้เห็นเวลาเฮาลับครับ นะครับ เวลาเฮาลับเฮาก็สิได้เห็นว่า มันกินคมบ่นะครับ ต่อมาบัดนี้ เฮาก็ต้องรู้จักว่า เลื่อยโซ่ของเฮานี่นี่ครับ โซ่เลื่อยของเฮานี่ มันเป็นเลื่อยตัด หรือเลื่อยซอย มันเป็นโซ่ตัดหรือโซ่ซอยเฮาสิได้ เลือก ตะไบ หางหนูถือครับ อันนี้ก็คือมันขนาดใหญ่ มันเป็นตะไบหางหนูของ โซ่ตัดนี่คือตัวนี้ครับ ส่วนนี่ครับนี่ ตะไบตัวนี้ครับนี่ ตะไบหางหนูตัวนี้มันน้อย มันสำหรับใส่กับ โซ่เลื่อยโซ่ซอยครับ นี่ โซ่ซอย ของเรือยนต์นะครับ ต้องใส่มันถือก บานนี้ ส่วนมากก็สิมีแต่ตัวนี้ตัวเดียว มันบ่แม่นเด้ครับนะเวลาลับคมมองปลายนี่ครับเนี่ย มองปลายนี่ต้องให้มุม45หรือ50ก็แล้วแต่ครับเนี่ยนี่ครับนี่ เอาตะไบสามเหลี่ยมนี่ครับนี่ สำหรับตะไบสามเหลี่ยมซุ้มน้อยสำหรับลับ ฟันของ เรือแล่นด่านนะครับนี่ ครับนี่ นะครับเอาเบิ้งครับบัดนี้ เข้าใจแล้วเนาะครับฟันของเรือต้องอยู่ระดับสายตา ต่อมาบัดนี้ การลับบัดนี้ครับพี่น้องครับเอาเบิ้งครับบัดนี้ การลับหน้า ให้ถูไปทั้งหน้าครับ นะครับ ให้ถูไปทั้งหน้าห้ามถอยเคลื่อนครับถูไปทั้งหน้า แต่ละฟันเนี่ยนะครับเฮาถูจากเทีย สมมติว่าถู หาเทีย ฟันนี่หาเทีย ฟันนี่ก็ต้องหาเทีย ฟันนี่ต้องหาเทีย ต้องหาเทีย หาข้างเบิดสุฟันครับพี่น้องครับ บ่แม่น อันนี้10เทีย อันนี้หาเทียบ่ได้เด้ครับ หาก็หาคือกัน10ก็ต้อง10คือกันครับ เอาเบิ้งครับบาดนี่ แต่ว่าตัวนี้นี่ใส่ตอนใดตะไบสามเหลี่ยมนี่ นะครับใส่ตอนลับแล้วเฮามาบ่ายเบิ้งนะครับบาดนี้มันได้ฉากบ่บาดนี่มันได้ฉากก็ยังซื้อมาบ่45หรือ50องศาบ่หรือ60องศาบ่เฮาเอาตะไบตัวนี้แต่งให้มันได้ครับให้มันแหลมปิดเลยครับนี่ เอาเบิ้งครับเบิ้งตัวอย่างเด้อครับเด้อ โอ้ย บ่มี ตากล้อง เอาเบิ้งครับ นี่เอา พอเห็นอยู่เนาะครับเนาะ เบิ้งนะครับเด้อ นี่ต้องมีหลักดันไว้หาหลักมาดันไว้ ตอกใส่พื้นก็ได้หรือตอกใส่หยังก็ได้เอาเบิ้งครับ นี่ครับ การจับจังซี่เขาสิเฮ็ดด้ามไม้ไผ่ใส่คือตัวนี้ก็ได้นี่ นี่ครับ นี่บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ถนัดบ่ถนัดเอาผมสิพาเฮ็ดคมนี่เด้อครับเด้อนี่ นะครับ ให้ดันขึ้นเด้อครับนะให้ดันขึ้น เบิ่งครับ นะให้เอียงตัวเลื่อยให้เอียงเลื่อยน้ำเด้อครับเด้อ เอียงตัวเลื่อยน้ำนะครับให้มันได้ไปตามมุมฟันเลื่อยนั่นล่ะ เบิ่งครับเบิ่ง ให้ยกขึ้นครับย่ำเลื่อยนะให้ยกขึ้นครับว่าย่ำมันตะไบนะ ครับ นะสมมติว่า10สมมติว่ามึงหนึ่งอัน10นะครับเอามาบ่ายเบิ้ง บ่คมบันไดบ่คมเอาไหม12 13นั่นคมแล้วบานนี้เอาตัวนี้ครับนี่ เอาตีนนี้มาแตงคมครับทั้งไตบ่นี่ ให้มันเข่าเหลี่ยมเด้อครับเด้อให้มันเข่าเหลี่ยม เข่ารูปนี่เห็นบ่ครับนี่ ตัวนี้สิมัน ฟันนั่น เอาฟันให้มันได้45คือเก่าหรือ50แล้วแต่ครับ ให้ไปทั้งหน้าอย่างเดียวครับ ตัวนี้อย่าเฮ็ดแห้งเด้อครับมันคมมันเข่าไว้มันเข่า ให้เอามองแหลมๆนี่เข่าในนี่ครับนี่ นี่เข่าในนี่เข่ามองใต้ฟันนี่นี่ครับนี่ ปิดเลยครับบานนี่ เห็นว่าครับ เทิงโคมเทิงแหลมบ่นี่นู่นน่ะ เห็นบ่ครับนี่ แล้วมันก็สิได้ คมมัน45หรือ50หรือ60องศา มันสิเป็นคือกันครับเบิดเลยเห็นบ่ครับนี่ใส่มา2 ปีแล้วผมก็สิรักษา ฟันเลื่อยให้มันคือจัง ออกมาจากร้านคือกันครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ การลับคมเทคนิคการลับ โซ่เลื่อยยนต์ เป็นจังไดครับเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ